จำเป็นต้องคิดมากกว่านั้นน่ะมันก็แค่นั้นจบ มันเป็นงานที่งานรัฐประหารสำคัญต่อคนพม่าแค่แค่ไหน เฮียคนมีสมองแม่งรู้ คิดได้ ใช่ไหม ไอ้ไม่เกี่ยวกับวัยรุ่นที่เราไม่ได้ไปตีกันเราไม่ใช่อันธพาลเราเป็นเด็กน่ารัก ขอเป็นเด็กน่ารักดีกว่าครับ ฮ่า ဒီဒီကောင်ကလည်းလာပြန်ပြီခင်ဗျားလည်းလာပြန်ပြီငါကြောက်တယ်ဆိုမလာနဲ့ပေါ့ကွာဒါအရှိရလို့ခွေးဒီ block လုပ်မှာနော်လုံးနှာခေါင်းမွေးချောင်းပြောတဲ့ကောင်အကုန် block လုပ်ဟုတ်ပြီလားအဲခွေးဒီလာพ่อมึงตายสัตว์ไอหัวควยเฮียรู้จักไหมหัวควยยัดแม่เอ้ยยอ ไอสัตว์ ด่าเป็นนะครับเห็นหน้าตาดีๆอย่างนี้กูก็ด่าเป็นนะแต่ไม่อยากด่า แน่ပြောထားလိုက်မယ်ไม่อยากด่าครับ อืม
นี่ฮะ นายสุระวิระเนี่ยนะฮะก็ปลุกระดมเป็นภาษาพม่ามิงก็อองบองเบรงบองอองจองเจียงบอกโอ้จะอามตึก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 เก้ยเก้ยนะอืม ก็ปลุกระดมพม่าให้มาชุมนุมกันวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์บอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะ มาชุมนุมเลยนี่ นี่ฮะ ก็ลองมาสิครับนะก็มาใครอยากมาก็มานะ เออเขาให้มาทำงานนะ เขาให้มา ทำมาหากินไม่ชอบนะอยากจะมาชุมนุมสร้างความวุ่นวาย มาเลยนะครับอยากจะมามาเลยนะ เออ เดี๋ยวพอโดนจับก็ตัวใครตัวมันนะ เออแอดมินอยากจะพูดภาษาพม่าจังเลยว่าเอ้าใครอยากจะมาก็มานะครับ เออแต่ถ้าโดนจับมานะตัวใครตัวมันนะครับเขาไม่ช่วยนะครับ เออ นะไอ้สุระไอ้วีระเนี่ยมันไม่ช่วยใครนะครับ โดนจับมาแล้วก็โดนส่งกลับประเทศก็ ตัวใครตัวมันนะเออเขาช่วยอะไรไม่ได้นะ อันเนี้ย ไอ้นี่ก็คือไอ้เป็นพวกแกนนำสามนิ้วนะครับเคลื่อนไหวอยู่กับไอ้พรรคส้มเนี่ย นะมันมาประท้วงเรื่องมินออนไลน์เนี่ยนะมันบอกโอ้เรามาประท้วงเรื่องประชาธิปไตยไม่เอามินออนไลน์ เออ มาประท้วงอยู่ไทยแล้วมันจะช่วยได้ไหมล่ะ มึงไม่กลับไปประท้วงอยู่พม่านู่นนะ มึงไม่เอามินออนไลน์มึงก็ไปอยากประท้วงประท้วงมึงก็ไปประท้วงอยู่พม่านู้น นะ เออเนี่ยไอ้พวกเนี้ยนะ ชอบหลอกคนมาชุมนุมนะเหมือนในด้อมส้มนะครับ เหมือนในพรรคส้ม หลอกเด็กมาชุมนุมแล้วก็ปล่อยเขาติดคุก แล้วก็ไม่รับผิดชอบ เนี่ยเหมือนกันเลย นะเออมันจะมีพม่าคนไหนที่มัน อยากมาชุมนุมบ้างวะนายจ้างก็ดูไว้ด้วยนะฮะลูกลูกน้องคนไหนเฮ้ย วันนี้ลูกน้องกูไปชุมนุมว่ะ แล้วก็ไล่มันออก นะครับ อืมนะ